สนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีผู้เล่นหมายเลข
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน
สิบเก้านางสาวชัชชุอรโมกศรี น้องบุ๋มบิ๋มนั่นเองครับ ยังไม่รู้ตัวนะฮะ วิ่งมาอยู่นะฮะตอนนี้
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
ติดต่อกับดาวรุ่งคนสำคัญครับนั่นก็คือ
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
ดาว ใกล้ที่จะอยู่ ให้กับ ต่อไปนะครับ ด้วย แล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับ
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
ในลำดับต่อไปครับผู้เล่นยอดเยี่ยม ผู้เล่นของสาวยอดเยี่ยมครับ Best Outside Spiker อีกหนึ่งตำที่ทำคะแนนสูงสุดยอดเยี่ยม Best Scorer ในประเภททีมหญิงฤดูกาลนี้ ได้แก่ ตัวแทนจากสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีผู้เล่นหมายเลข สิบเก้า นางสาวชัชชุอรโมกศรี